ดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบนบ่พอกับช่องน้องแคทคือเก่า ดึม ดึม วันนี้ก็พาน้องแทนขึ้นมาเล่นอยู่บ้านโนนสูงพี่น้อง ว่าสิเอานางนอนนางคือสิบ่ยอมนอนดอกเบิ่ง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  เบิ่งขามันนี่ดึง อันมันเอามายังขามันนี่ จูเนียร์เอ้ยกินหำมาแทนแน่จูเนียร์ ใช้จูเนียร์ได้ลูก นอน เอเอนอนอยู่ห่มม่วงปู่บอยเนาะลูก นอนอยู่ห่มม่วงไอ้บอยนี่แหละพี่น้อง ไอ้บอยบ่อยู่ดอกไป เขาในเมืองกับน้องโซลากับไอ้หมี ดึง ดึงขึ้นมาเล่นนะแม่น้องเทนกับแม่เถา หางเอาน้องแทนมานอนอยู่ห่มใหม่ สองคน ดึง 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 ดึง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  ดึง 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 เย้ย เว้ยกันนะ มึงกันนะมึงกันนะ มึงกันนะมึงกันนะ ไอ้มึงกันนะมึงกันนะ เบิ่ง เบิ่ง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  ตุยา บายบาย บายบายส่งจูบ อืม ตึงเบิ่งมันเอาออกมายังขานี่บุ้ง ตกตกตก นอนนอนเอเอ เอเอ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องคันไล่ตากะกล่อมลานอน เอเอ เอเอ ตกตกเอาเอาเอาเบิ่ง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 มันสปีดไปใช่เบิ่ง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  คึบครับ ปีดลบขึ้นมาลูกมันสิตกนะ ติ๊กตัก มึงพี่น้องมันดื้อติ๊กตัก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 อ่ะนอนลูกนอน อีอีไปไป อีอี ย่าจอยเอ้ยมาเล่นน้ำน้องแทนนะย่าจอย ห้องเอาย่าจอยเอาไว้ ย่าจอยเอ้ยมาเล่นน้ำร้านแน่ ย่าจอยเอ้ย ย่าจอยอยู่ไสลูก ย่าจอยเอ้ย ย่าจอย มาเล่นน้ำร้านแน่ ย่าจอยอยู่ไสวะ ย่าจอยอยู่ไสวะ ย่าจอยอยู่ไสวะย่าจอยอยู่ ใส่ย่าจอยได้ลูก ใส่ ย่าจอยเอ้ย ย่าจอย ย่าจอยเอ้ยมาเล่นน้องไอแทนแน่ แกล้งแกล้งน้องแทน พี่น้องเขาแกล้งน้องแทน ดึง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  เนี่ยผู้หญาจอยมาเลยลูกใช่หญาจอยเด้ หญาจอยหญาจอยเอ้ย หญาจอย
นอนเด็กค่ะ ว่าแนวนอนฮะ
หญาจอยมาแล้ว
เฮ้ย สวัสดีพี่น้อง หืม
<laughs> มอวะ
นอนหืม นอนหืม
หาเฮ้ย
อืม ก็อยากนอนคือกันล่ะ
หญาก็อยากนอนคือกันหญาวะหืม
หืมหืม
หืม
อืมเฮ็ดยัง
อืม อืม
นี่
เอามันโลดอืม อืมอืมอืม
อัตตาตาอัตตา
ถือกันดีคือยังนี่ได้พี่น้องเอ้ยกับหญานะ
อัตตา อัตตา รับรับ
เอเอซะเอเอ
รับ
ให้หญาจอยเอเอไว้ไว้
นั่นเออได้
หญาสิกอยล้านได้บัดนี้
แล้วแล้ว เออ นั่น นอนเฮ็ดยัง ฮะ นอนเฮ็ดยังฮะ อัพ
เอาล้านยับขึ้นนะเฮ้ย
ฮะฮะ
อึ๊บ
นี
อื่ ม
เออฮะ
หญาสิกอยล้านบัดนี้
อยากนอนอยากนอนพี่น้อย
นางว่านางอยากนอน
ตาตาตา
ล้านบ่เห็นอยากนอนเฮ้ยบางแน่ผู้
หลับตาได้แล้ว หลับตาหลับตาหลับ หลับไหม
รับแม่ยาวะ มันอยากเล่นกับโตด้วยนะเฮ้ย ยกหญาจอยแล้วลูก ยกปากหญาจอย
อ่าฮะ
เอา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  เอา เอา
เฮ็ดยา
ชีลูกได้นะเฮ้ยชีลูก
ว่าเฮ็ดยา เฮ็ดยา นะ
ดึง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 
เฮ็ดยัง เออ
เบิ้งจกดาวมันกันนะเบิ้ง
นั่นไหม นั่นไหม
ดึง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 
เฮ็ดยังแทน เฮ็ดยา แม่
ดึง
แม่
ดึง ดึง ดึง
ได้ได้ เฮ็ดยังเออ
มาสิปีนมาสิปีน
แต่ แม่
หมาหยาจอยลูกหมาหยาจอย
ใช่ อืม
นี่เด่น มาซอจอยพี่น้อง
เออนอนปากกู
เออหยาไปนอนป่าเลย
นอนปากเด้อ เออมันเถื่อ
เออหยาว่าบ่นอนจักเถื่อว่าสั่น อ่ะเอ็ดบางครั้งก็เอ็ดนะหยาก็ยังเอ็ด
ได้ได้ เต็มแล้วเนี่ย
เอ็ดตึม
อ่า
อ่ะนอนเบิ่งนอนเบิ่งอ่ะนอนช่องหาหยา น่ะ
นะ
ใช้หยาได้ลูก
มา
หยาไปนอนป่าหำแล
เออ้
ว
นอนปากเด้อ
แอ ตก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  ย่าว่าสินอนแล้วลูกย่าสินอนแล้วบังคับก็นอนซะ รอเบิ่งพี่น้องว่าสิหลับหรือบ่ อยู่เที่ยงก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ยบ่มีหม่องอยู่ เลยเอาหลานขึ้นมานอนอยู่ เปห่มไม้ไอ้บอย อ่ะนอนลูกนอน เอเอ เอเอไว้เปสิปีนนะนะอย่าดื้อแล้วเถอะเฮ้ย อืม บ่ได้อยู่ซื่อๆพี่น้องเอ้ย ตาสิมื่นบ่ขึ้นเลย เอาเอาเจ้าเจ๊ เอา เป๊ปซี่เป๊ปซี่ เป๊ปซี่เอ้ย มากันห้ามไอ้แทนเด้อเป๊ปซี่ ใช้เป๊ปซี่เด้อลูก เป๊ปซี่เด้ อีด เอ็ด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 ดึม เป๊ปซี่เด้อลูก เป๊ปซี่เด้เป๊ปซี่สิกันหำหำเด้ออ่ะนอนนอนนอนอีอี รอลุ้นนำกันพี่น้องว่าน้องแทนสินอนหรือบ่ เรียบร้อยพี่น้อง รับเรียบร้อย เอ้าก็ยังมืนตาอยู่ อยากนอน บ่ได้วับแต่น้องแทนได้พี่น้องเอ้ย ย่าก็รับพุ่น ย่าจอยก็รับ เซตเบิดสองลายทั้งย่าทั้งหลาน กวยหลานนอนและย่าก็เรียบร้อยนำกัน ความดื้อพี่น้องเอ้ยเผื่อสินอนได้เอาจนย่าจ่อยนอน <laughs> น้องแทนจอมมืนผ้าก็บ่ได้ถือ พี่น้องเอ้ยผ้าห่มก็บ่ได้ถือ เอาหลานขึ้นมาเล่น เอาเสื้ออานี่แหละปก เอาหลานขึ้นมาเล่นหลานนอน ตาสั่ง เอาจนว่าหญ้าสลบไปคนหนึ่ง อยู่ห่มม่วงพี่น้อง โอ้ ย่าจ่อยสลบเรียบร้อย เอาหลาน เอาหลานเมื่อยแฮงจนสลบ หลานก็หลับ ย่าก็สลบ เนาะพี่น้อง มื้อนี้ฮับหน้าที่เอาน้องแทนพี่น้อง กลัวสินอนได้ เอาย่าจ่อยสลบสไลไปเลยหลานก็ได้ นอนอยู่พี้แหละพี่น้องเอ้ยเฮือนไอ้บอย ห่มม่วง เย็นเย็นพี่น้องเอ้ย อากาศ เย็นสบาย อากาศเย็นดีดี อยู่ในห่มเนาะ ลมวีวี ย่าจ่อยก็หลับ หลานก็หลับ อำลาพาจากไว้เพียงส่ำนี้แหละพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน สบายดี บ๊ายบาย